รีวิวชีสแท่ง จาก Family Mart ที่เกาสงประเทศไต้หวันนะคะ นี่มันเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นสีส้มๆ น่าจะรสชาติน่าจะเข้มข้นกว่า แกะค่ะ เขาบอกว่าให้พลังงานร้อยกว่าแคลอรี่ป้ากินตอนกี่ทุ่มเนี่ยพี่ว่าสองทุ่มเนี่ย แน่นหนาดี อึ๊บ ได้แล้วค่ะ นี่ดูสีเหลือง สีเหลืองน่ากินนะ อืม ชิม อืมอันนี้นิ่ม อืม อืม <laughs> อันนี้บอกได้เลย อร่อยมาก นี่เป็นอย่างนี้ สีอย่างนี้นะคะ อุ้ยอันนี้อร่อย ถูกใจ <laughs> จบการรีวิวกินชีสนะคะ